ป้าก็ถักได้มาเป็นตัวกระเป๋าแล้วนะคะ ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จ พอได้ลายแล้วนะคะ ป้าก็ถัก เป็นขอบกระเป๋านะคะ ป้าเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังไป1แถวนะคะ แล้วจากนั้นก็แถวที่2ป้าเกี่ยว2เส้นเลย ก็จะจบที่แถวนี้เลยนะคะ ก็คือเกี่ยวอีก2เส้นก็จบเลย ทำปากกระเป๋าแค่2แถว ส่วนตัวกระเป๋าก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวไม่เบี้ยวนะคะ ลายเขาจะโค้งนิดนึง แต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยไม่ได้เบี้ยวเนี่ยนะคะ เวลาถักต้องให้น้ำหนักมือโอเคหน่อยนะ ไม่งั้นกระเป๋าจะเบี้ยวนะคะ บางคนถัก เนี่ย เห็นไหมคะ ตัวกระเป๋าไม่ได้เบี้ยวแต่ลายอ่ะเขาจะโค้งไปนิดนึง ลายเนี่ยตรงนี้อยู่ด้านนี้โค้งโค้งโค้งไปจะไปด้านหน้าแล้ว ลายจะเอียงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก X ไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ จนไปถึงตรงริมแล้วก็จะขึ้นสายต่อไปเลยนะคะ ไม่ได้ตัด เชือกนะคะ เราก็ขึ้นสายต่อจากกระเป๋าไปเลยได้นะ ถ้าเป็นกระเป๋าแบบสะพายธรรมดานะคะ ทีนี้มีคนบ่นเจ็บมือด้วยนะ พอถักเชือกร่มอ่ะ มันก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ จับเข็มแบบธรรมดานะ จับเข็มแบบเนี้ย แบบที่เราถักหมวกอ่ะ เวลาเราถักหมวก แต่ก่อนป้าก็ถักหมวก ป้าก็จะจับเข็มแบบนี้แหละ เวลาเราดึงเข็มเนี่ย เราจะใช้แรงจากนิ้วโป้ง นิ้วทั้ง3นิ้วนี้ใช่ไหมคะ มันก็เลยจะเมื่อยจะเจ็บ ช่วงแรกที่ป้า ถักหมวกขายอ่ะ ป้าก็ถักจับแบบนี้แหละ ทีนี้มีช่วงหนึ่งที่กระเป๋าเชือกร่มฮิตมากๆเลย ช่วงนั้นป้าก็ไปถักกระเป๋าเชือกร่มไง พอไปถักเชือกร่มอ่ะ มันจับเข็มแบบนี้ไม่ได้ ช่วงแรกๆก็จะเจอแบบนี้แหละ เจ็บ แล้วก็เมื่อยนิ้วนะคะ แล้วก็เจ็บ พอเปลี่ยนเราก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนมาหัด เพราะว่ามันถักเยอะมากอะ เป็นร้อยๆใบ ถักคือถักทุกวัน ถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เราไม่สามารถจับแบบนี้ได้ตลอดอะ เพราะว่ามันทุกวันเราจะเมื่อย ก็เลยเปลี่ยนหัด ตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ถนัด กว่าจะลงกว่าจะดึงเนี่ยมันไม่ถนัด มันยังไม่รู้จักจังหวะ ยังไม่รู้จักวิธีอะ พอเราดึงเนี่ย มันจะเป็นนิ้วเนี่ยที่คล้องไว้แล้วแรงอ่ะ มันจะมาจากมือ มันจะมาจากมือทั้งมือ ไม่ใช่แค่นิ้ว ไม่ใช่แค่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ที่ดึงอ่ะ มันก็เลยเมื่อยน้อยลง อาการเมื่อย อาการเจ็บปวดมืออะไรเจ็บมือมันจะน้อยลงประมาณนี้นะคะ พอถักมาถึงมุมแล้วนะคะ ป้าก็จะถัก ไปให้เลยไปให้ได้ความกว้างของตัวสายนะ สายเราจะเป็น3หลักนะคะ พับครึ่งดู กะให้สายอยู่ตรงกลางดีๆ นี่ หลักนี้อยู่ตรงกลางแล้วไปอีกหลักนึงนะคะ แล้วก็ขึ้นสายเลยพลิกค่ะ ขึ้นสายก็เหมือนเดิมแหละค่ะป้าก็จะทำลายกิ้งกือนะคะ แทงหลักที่2แบบนี้ค่ะแล้วก็แทงลงไปหลักที่3แบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงลอด2ห่วงก่อน แล้วค่อยลอดอีก2ห่วงแล้วก็พลิก พลิกเสร็จเราจะเห็นเนี่ยตัว เส้นที่มันพาดมาเนี่ยเราก็จับที่เส้นนั้นแหละ แล้วก็แทงลงไปด้านข้างอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยแล้วก็แทงลงไปด้านข้างอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เกี่ยว2เส้นผ่าน2เส้นก่อนนะคะ แบบนี้แล้วก็ผ่านหมด แล้วก็พลิก พอพลิกอีกทีนึงลายมันจะเนี่ยลายมันจะเล็กแล้วก็ เริ่มขึ้นลายเริ่มง่ายๆแล้วนะคะเนี่ยเราก็เกี่ยวเส้นกลางแล้วก็เส้นริมเกี่ยวเส้นกลางแล้วก็เส้นริม ดึงผ่าน2เส้น แล้วก็ผ่านอีก2เส้นแบบนี้นะคะทำแบบนี้แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของสายกระเป๋าค่ะ สายลายกิ้งกือทำไม่ยากนะคะแบบเนี้ยลายกิ้งกือจะได้แบนๆนะคะส่วนลายตะขาบจะได้กลมๆนิดนึงแบนนิดนึง มีความกลมมากกว่าลายกิ้งกือจะแบนๆแล้วแต่เราชอบนะ เลือกเอาเพราะว่าลายตะขาบป้าก็ลง วิธีทำให้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่พอถักไปแล้วอ่ะพอได้ลายขึ้นมาแบบนี้แล้วอ่ะมันไม่ยากมันยากตอนขึ้นแค่นั้นแหละตอนขึ้นต้น เหมือนเราถักโครเชต์นั่นแหละตอนถักไม่ยากยากตอนขึ้นแถวกับจบแถว นั่นแหละเหมือนกันค่ะ ป้าก็ขึ้นให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ จบให้ดูเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวป้าก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวสายกระเป๋าเราจะเอายาวเท่าไหร่ก็ ถักไปเลยค่ะ ง่ายๆลองไปทำกันดูนะคะนี่ลายง่ายๆเป็นงานอดิเรกทำเพลินๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยป้าก็จะใส่ซิปเหมือนกับที่เคยใส่นั่นแหละค่ะใส่ซิปตรงนี้เหมือนกับที่เคยทำให้ดูนะคะลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆลายสวยนะคะเนี่ย ลายสวยจะบอกว่าลายข้างในสวยมากเหมือนกันค่ะ เนี่ย ข้างในก็สวย <laughs> แต่ไม่ได้หรอกเราใช้ลายนอกแล้ว นี่ลองไปทำกันดูค่ะ